ยังไม่สายนะมาย ยังไม่สายนะลูก ถ้าเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรม ให้กลับเนื้อกลับตัวเสีย เพราะเรื่องแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เป็นสัจจะตามคำสอนของ พระพุทธเจ้า ส่วนเรื่องการรบ รบไปยังไงก็แพ้แน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงครับ วันนี้ อยากจะพูดถึงเด็กสาวอีกสักคนหนึ่ง ซึ่ง ถือว่าเธอเป็น นักสู้ตัวฉกาจ ร้อนแรงมีไฟในตัวอย่างเต็มที่ไม่ใช่ใครล่ะครับนั่นก็คือ น้องมายหรือนางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล ในวัย ยี่สิบห้า ปี ก็อ่อนกว่าลูกสาวคนเล็กของผมเนี่ย ปีเดียวเธอโด่งดังขึ้นจากการขึ้นปราศัยในการจัดม็อบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่ผ่านมาโดยการยื่นข้อเรียกร้องสามข้อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบแต่การยื่นข้อเรียกร้องของเธอทั้งสามข้อนั้นผู้คนเห็นกันทั้งประเทศครับว่าเธออ่านจากมือถือซึ่งความจริงข้อเรียกร้องสามข้อเป็นข้อเรียกร้องที่สามารถเข้าใจได้ง่ายแต่จะด้วยกลัวจะ นำเสนอผิด หรือเพราะมีคนเขียนโพยเขียนบทมาให้ก็ตามแต่แต่ก็ทำให้สิ่งที่เธอ อ่านข้อเรียกร้องวันนั้นถูกนำไปเปรียบเทียบกับรุ้งเมื่อคราวเสนอการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์สิบข้อเมื่อการชุมนุมในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามที่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งต่อมาสมศักดิ์เจียมธีรสกุลบอกว่า ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันเจ็ดในสิบนั้นเป็นของเขา ส่วน น้องมายจะอ่านตามบทที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจารย์ทางนักกฎหมายคนหนึ่งซึ่งมาเป็นอดีตเลขาธิการพรรคและตอนนี้เป็นเลขาธิการกลุ่ม เขียนไหมหรือไม่ไม่รู้โอ้ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมเลยครับ เขาสงสัยปิยบุตรว่าเป็นคนเขียนบทในวันนั้นหรือไม่เธอโดดเด่นด้วยบทบาทของแกนนำ นักสู้ หน้าตา ก็ต้องถือว่าอยู่ในขั้นที่เรียกว่า จัดว่าดี จึงโดดเด่นสปอตไลท์เนี่ยจับเข้าไป การศึกษาก็ไม่ธรรมดาครับ เธอเรียนวิศวกรรมศาสตร์ ก็ต้องถือว่าระดับสติปัญญา อยู่ในขั้นแนวหน้า แต่ผมอยากจะพูดว่ามองเธอดูเธอแล้วรู้สึกสงสารจริงๆซึ่งเธอคงจะไม่ชอบอย่างแน่นอน ในความรู้สึกที่ผมพูดว่าสงสาร เพราะนักสู้ไม่อยากให้มีใครสงสาร แพ้เป็นแพ้ ตายเป็นตาย แกนนำสามกีบวันนี้นะครับก็ยังปลุกเร้าในการต่อสู้กันอย่างนั้นแต่ สิ่งที่ผมต้องหยิบยก เอาเธอมาพูดอีกครั้งเลยนะครับ เนื่องจากก่อนที่จะขึ้นปราศัยในการชุมนุมเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนั้น เธอ ได้ไปไหว้พระ ที่วัดชนะสงครามครับ นี่แหละครับ ผมย้อนกลับ เอาภาพที่เธอโพสต์มาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เธอบอกว่า วันนี้เอาฤกษ์เอาชัยที่วัดชนะสงคราม เพราะหลังจากนี้คงได้เจอศึกใหญ่ ที่ต้องต่อสู้กับรัฐเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงเวลาที่เรามารวมพลังการต่อสู้กับเผด็จการ วันนี้ทุกคนจะได้เห็นและเข้าใจว่าแท้จริงแล้วการปกป้องสถาบันที่แท้จริงนั้น เป็นเช่นไร ภาพดังกล่าวนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึก สงสารเธอ ผมเรียนท่านผู้ชมได้นะครับว่า ความรู้สึกที่มีต่อเด็กๆเหล่านี้นะครับเป็นความรู้สึกเมตตาที่มาจาก หัวใจจริงๆเพราะผมจะเข้าใจความรู้สึกของพวกเขา ว่าเมื่อสี่สิบปีก่อน ผมก็ประพฤติปฏิบัติเช่นเดียวกับพวกเขา ดังนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสในสิ่งที่อยากสื่อสาร คืออยาก ให้พวกเธอ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจไม่ใช่ด้วยการเชื่อผม แต่ด้วยการ ตั้งใจที่เรียนรู้ หา ว่าความจริงมันคืออะไร สิ่งที่เธอทำกับความจริงมันสวนทางกันหรือไม่สิ่งที่เธอฟัง มาจากเพื่อนฝูงจากอาจารย์จากไอ้นักจัดตั้งที่เข้าไปแวดล้อมความคิดเธอ นั้น มันสวนทางกันหรือไม่ ปรากฏการณ์ที่เธอเห็น ด่าหรือโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หรือพลเอกประยุทธ์ในแง่มุมที่เรียกว่าเผด็จการนั้น มัน ขัดแย้งกับภาพความจริงในสังคมไทยที่ดำรงอยู่หรือไม่เวลานี้ อาจจะยังนึกไม่ได้ แต่ การที่เธอยังเชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องบุญเรื่องกรรม ผมคิดว่ายังมีโอกาสท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะทราบแล้วครับ ว่าทำไมเธอถึงไปไหว้พระ ที่วัด ชนะสงครามเพราะต้องการเอาเคล็ดเอาชื่อ วัดชนะสงคราม มาใช้เป็นเคล็ดในการสู้รบของเธอ ว่าจะนำพาเธอไปสู่ชัยชนะ แต่เธอหาได้เข้าใจไหมครับ ว่าวัดชนะสงครามนั้น ใครสร้างขึ้นใครบูรณะ และมีที่มาอย่างไร ท่านผู้ชมดูภาพนะครับเธอนั่งพับเพียบเรียบร้อย หน้า พระประธานพระประธานในอุโบสถมีนามว่าพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์ชื่อของพระประธานแน่นอนครับ เป็นชื่อของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้สมมุติตั้งขึ้น แต่ ชื่อของพระ นรสี ก็ไปในทางที่เป็นนักสู้แต่เธอจะรู้ไหม ว่าวัด ชนะสงครามนั้น มีความเป็นมาอย่างไรวัดชนะสงครามเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นวัดที่ พระราชวงศ์จักรี ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นวัด ที่ ตั้งชื่อขึ้นเพื่อ แสดงถึงชัยชนะ ที่มีต่อ พม่า ในคราวสงครามเก้าทัพและสงครามท่าดินแดงและสามศพ ท่านผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อขึ้นครองราชย์นะครับ ก็พยายามในการที่จะฟื้นฟู กรุงเทพมหานครให้เหมือนกับพระนครศรีอยุธยา วัดกลางนาซึ่งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดตองปุทั้งนี้เพื่อที่จะให้ พระสงฆ์ฝ่ายรามัญนะครับเวลาเราพูดถึงพระสงฆ์ฝ่ายรามัญเนี่ย ท่านผู้ชมก็นึกภาพของมาเถนคันช่อง ในหนังพระนเรศวรมหาราชนะครับก็จะเห็นภาพพระองค์ท่านต้องการให้พระสงฆ์ ฝ่ายรามัญมา จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ เพื่อที่จะได้เชิดชูเกียรติทหารชาวรามัญหรือชาวมอญเนี่ยในการที่ได้ร่วมกับ สมเด็จกรมพระราชวังบวรสุรศรีนาถ โจมตีทัพพม่าจนพ่ายแพ้ไปและหลังจากนั้นนะครับวัดนี้ก็ได้รับพระราชทานนามว่า วัดชนะสงครามนี่คือที่มาครับ แต่เราลองไปติดตามกัน นะครับว่าความลึกซึ้งของสงครามเก้าทัพ ที่นำพาให้ชาติไทยเข้มแข็งและแข็งแรงลูกหลานอยู่จนเป็นสุขมาจนถึงปัจจุบันนั้น มันยิ่งใหญ่ และกินใจคนไทย อย่างมากมายมหาศาลขนาดไหนถ้าได้รู้ความจริงอันนี้และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ เด็กๆแบบไม้ หรือพวกม็อบสามกีบทั้งหลายได้ศึกษาและเข้าใจสงครามเก้าทัพนะครับเกิดขึ้นในช่วงพุทธศักราช สองสามสองแปด ถึง สองสามสอง เก้า สามปีหลังจากที่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น พม่ายกทัพเก้าทัพทุกทิศทุกทางครับท่านผู้ชมผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์จะเข้าใจและ รู้ได้ เป็นอย่างดีแต่ศึกที่สำคัญคือศึกที่กรมพระราชวังบวร คุมทัพ สามหมื่น คน ไปตั้งรับที่กาญจนบุรีเป็นศึกที่นำพาไปสู่การชี้ขาดในสงครามครั้งนั้นเวลาศึกสงครามเนี่ยนะครับ พระราชวงศ์แม่ทัพทหารไพร่พลทั้งหลาย มีสิทธิ์ที่จะตายเหมือนกันหมดไม่ใช่หมายความว่า เป็น กษัตริย์เป็นแม่ทัพ แล้ว ไม่มีโอกาสเสี่ยงตายนี่คือความจริงที่ทำให้คนไทย มีความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างลึกซึ้งไม่ได้แยกนั่นเจ้านั่นไพร่เหมือนกับพวกบ้าประชาธิปไตยทุกวันพยายามจะทำและแม่ทัพนายกองคนไหนเลวร้าย มีสิทธิ์ ตาย ไม่ใช่จากข้าศึกแล้วครับโดนประหารเมื่อในศึกครั้งนั้นเนี่ยครับมีแม่ทัพสามคนที่กรมพระราชวังบวรมอบหมาย ให้ ไป จัดการเรื่องการส่งเสบียงของพม่า ประกอบไปด้วยพระยาศรีราชเดโชพระยาท้ายน้ำและพระยาเพชรบุรีแต่ปรากฏว่ายกกำลังออกไปแล้วกลัวทัพพม่าพระองค์ท่านสั่ง ตัดคอเสีย ทั้งสามคน นั่นระดับแม่ทัพ แต่ในความรู้สึก กับไพร่พล เอาใหม่แต่ในความรู้สึกกับ ไพร่พล เป็นความรู้สึกอีกอย่างครับเมื่อจะออกศึก เพราะในการศึกครั้งนั้นมีพระราชดำรัสที่กินใจและถูกจารึกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ที่ลูกหลานไทยทุกคนควรที่จะรู้เมื่อจะยาตราทัพออกไปแตกหักกับพม่า พระองค์ได้กล่าวกับไพร่พลว่าอย่างนี้ครับ พวกเจ้าเป็นไพร่ข้าเป็นพระราชวงศ์แต่เจ้ากับข้าเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือ เราเป็น คนไทยเป็นเจ้าของแผ่นดินเหมือนกัน รบวันนี้เราจะแสดงให้ผู้รุกรานเห็นว่า เราหวงแหนแผ่นดินไทย รบวันนี้เราจะไม่กลับมาค่ายนี้อีก จนกว่าจะขับไล่ศัตรูไปพ้นชายแดน ข้าจะไม่ขอให้พวกเจ้ารบเพื่อใครนอกจากรบเพื่อแผ่นดินของเจ้าเองแผ่นดินที่เจ้ามอบให้แก่ลูกหลานของเจ้าได้อยู่อาศัยอย่างเป็นสุข สืบไปท่านผู้ชมผมอ่านพระราชดำรัสนี้ทุกครั้งความรู้สึกคือมันตื้นตัน อยากจะร้องไห้ทุกครั้งคนที่ไม่ชอบไม่อะไรก็อาจจะนึกว่าสำออยไปแต่ความรู้สึกในจิตใจมันรู้สึกเช่นนั้น วันนี้พระราชดำรัสนั้นได้พิสูจน์ความจริงอย่างหนึ่งก็คือ คนไทยลูกหลานไทย ได้อยู่อาศัยอย่างเป็นสุข รวมทั้งไอ้บรรดาคนต่างด้าวทั้งหลาย ที่ไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทรยศเนรคุณแผ่นดิน ได้มาอาศัยอยู่ด้วยกราบขออภัยคนต่างด้าวอื่นๆซึ่งวันนี้ ไม่ได้มีสถานะเป็นคนต่างด้าวประเทศไทยมีลักษณะที่พิเศษครับคนจีนไปอยู่อเมริกาก็ยังเป็นคนจีนไปอยู่ประเทศไหนๆก็เป็นคนจีน แต่เมื่อมาอยู่ประเทศไทย ความรู้สึกทั้งสิ้นทั้งปวงทั้งหลาย คือคนไทย จะแตกต่างกันเฉพาะประเพณี นี่คือความงดงามของสังคมไทย คริสต์อิสลามพุทธต่างศาสนา เราอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขแต่กี่เชื้อชาติเราต่างอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขในความรู้สึกที่ว่า เราเป็น คนไทยดังนั้นสำหรับน้องมายเนี่ยนะครับเมื่อไปไหว้พระไหว้เจ้าก็แสดงว่าจิตใจยังยึดอยู่กับเรื่องบุญเรื่องกรรม เรื่องความถูกความผิดซึ่งเป็นความละเอียดอ่อนในจิตใจ ก็ควรที่จะได้ใคร่ครวญ แต่อีกด้านหนึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่า เด็กเหล่านี้ไม่เคยได้ศึกษาอะไรอย่างลึกซึ้งจริงจังการที่ไปทำพิธีประกอบพิธีอย่างนี้ ในวัดที่บุรพ ปฐมมหากษัตริย์ของราชวงศ์จักรี ได้สร้างสถาปนาขึ้น เพื่อฉลองชัยในการทำสงคราม ครั้งยิ่งใหญ่ในการนำพาไทยให้พ้นภัยมาจนถึงปัจจุบันแต่ตัวเองกลับไปกราบไหว้ขอพร เพื่อให้ตัวเอง ชนะศึกที่ต้องการโจมตี หรือมุ่งร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตื้นเขิน เกินไปจริงๆครับสวัสดีครับ